นะครับ ในสภาวะวิกฤตอย่างนี้นะครับ วิธีแก้ปัญหาที่เกิดวิกฤตเรื่องของสภาพอากาศที่ หนาวเย็นจนระบบรากทำงานได้ไม่ดีไม่เต็มที่เนี่ยครับ หลักการแก้อันดับแรกคือ หนึ่ง เราต้องกระทุ้งน้ำให้กับต้นทุเรียนเรา ทุกเช้าเราต้องกระทุ้งน้ำเพื่อไปกระตุ้นระบบรากของทุเรียนเนี่ย ให้มีการ ทำงานนะครับ ถ้าเราไม่ไปกระตุกน้ำเลยเนี่ย ระบบรากเขาก็จะทำงานไม่ได้หรือทำงานช้าลงนะฮะวิธีแรกเลยคือต้องเอาน้ำช่วยนะครับ กระทุ้งน้ำทุกเช้า การกระทุ้งน้ำกระตุ้นระบบรากไม่เหมือนกับการให้น้ำตามระบบของทุเรียนตามปกตินะครับ อันนี้เป็นการให้น้ำเพื่อไปกระตุ้นระบบรากให้ทำงาน นะฮะส่วนการให้น้ำของทุเรียนก็เราต้องให้ตามปกติ ของแต่ละสวนที่เคยให้อยู่นะครับ กระทุ้งน้ำแนะนำให้กระทุ้งทุกเช้านะฮะวิธีที่หนึ่ง ส่วนวิธีที่สองปุ๊บตัวช่วยตัวนี้เลยครับแบล็คแจ็ค แบล็คแจ็คตัวนี้เป็นสารกระตุ้นทางชีวภาพของพืชนะครับ ตัวนี้ใช้กระบวนการสกัดทางฟิสิกส์มีบทบาทสำคัญคือไปกระตุ้น การทำงานของระบบราก ไปช่วยสร้างภูมิต้านทานสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอากาศที่หนาวจัดร้อนจัดเย็นจัด ตัวแบล็คแจ็คตัวนี้จะไปช่วย เสริมภูมิต้านทานให้กับต้นทุเรียนนะครับ ให้มีผลกระทบต่อสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้น้อยลงนะครับ ไม่ ทำให้ระบบการทำงานของระบบรากของทุเรียนหยุดชะงัก จนเป็นเหตุให้สารอาหารหรือธาตุอาหารต่างๆที่ส่งขึ้นไปเลี้ยงดอก รุ่นเหล่านี้ ไปไม่เพียงพอตัวนี้ตัวช่วยได้อย่างดีนะครับ วิธีใช้ตัวแบ็กแจ็คในการแก้ปัญหาในสภาวะวิกฤต ทำได้สองแบบ แบบแรกก็คือ เราจะใช้ตัวแบ็กแจ็คเนี่ยฮะอัตรา สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ผสมน้ำแล้วก็ฉีดบริเวณรอบทรงพุ่ม นะครับ รอบๆก็คือแนวรากทั้งหมดนะครับ เราฉีดได้เลย นะครับ อันเนี้ย โดยใช้ระยะเวลาสัก เจ็ดถึงสิบ วันต่อหนึ่งครั้ง นะครับ กับวิธีสองบางคนบอกว่าบางสวนไม่มีเครื่องมือในการฉีดอ่าไม่มีอุปกรณ์พร้อมในการฉีดพ่นทางดิน เราทำอีกวิธีง่ายๆ เราก็ใช้แบ็กแจ็คตัวนี้เข้มข้นเลย เราอาจจะใช้ฝา ฝาของเขาเองก็ได้ หรือฝาของอ่าตัวตวงสารอาหารก็ได้ เราจะใช้แบ็กแจ็คเนี่ยอัตรา ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซีนะครับ เทลงไปเลย ต่อหนึ่งต้น นะครับ แล้วเราก็ ราดรอบรอบรอบต้นเลย ราดรอบรอบโคนต้น เสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำตาม วิธีเปิดน้ำเราก็เปิดน้ำให้ ให้มันเปียกทั่วบริเวณ ทรงพุ่ม ไม่ไม่ไม่ต้องเปิดให้น้ำเยอะจนน้ำไหลบ่าทิ้งนะครับ เอาแค่เป็นความชื้นให้สารแบ็กแจ็คเนี่ย กระจายตัวแตกตัวได้ทั่วถึงระบบราก อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยาก เป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของสภาวะวิกฤต ช่วยกระตุ้นให้ระบบรากของต้นทุเรียนทำงาน แล้วก็ช่วยให้ต้นทุเรียนเนี่ยมีภูมิต้านทานต่อสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ตัวนี้เลยครับ